สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิพัฒน์คำชื่อเล่นชื่อน้องพิจิ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Butterfly life cycle Project ของโรงอนุบาล 2/5 โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ ขอเชิญ รับชม รับฟังได้แล้วครับ
3
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมิกาเชื้อนาคชื่อเล่นชื่อน้องใบบัวค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอชีวิตแรกเริ่มของผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อตัวเมียจะกระพือปีกเพื่อให้ตัวผู้สนใจ ผีเสื้อตัวผู้จะส่งกลิ่นหอมเพื่อให้ตัวเมียสนใจ แล้วทั้งสองก็จะรักกัน แล้วผีเสื้อตัวเมียก็จะมีไข่อยู่ในท้อง มีเบบีอยู่ในท้อง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายคุณ ชื่อเล่นชื่อ น้องขุน วันนี้หนูจะมานำเสนอการวางไข่ของผีเสื้อ ผีเสื้อตัวเมียจะวางไข่บนใบไม้ แล้วไข่ก็จะถูกฟักออกมาเป็นตัวหนอน แล้วหนอนก็จะกินใบไม้ตลอดทั้งวันจนอ้วน ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายลัทธิศักดิ์สุเดคาครับ ชื่อเล่นชื่อน้องอาทิครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอลักษณะของหนอนผีเสื้อครับ หนอนแต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน บางตัวจะมีขน บางตัวจะไม่มีขน บางตัวจะมีสีสันสวยงามครับ หนอนผีเสื้อเมื่อมันเจอกับศัตรูมันจะทำตัวแกล้งตายครับ เพื่อให้มันปลอดภัยครับ หนอนผีเสื้อจะชักใยระหว่างใบไม้สองใบครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุญญาเก้าสมบัติ ชื่อเล่นชื่อน้องปุญญาค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอชีวิตหนอนน้อยค่ะ หนอนมันจะกินทั้งวันจนตัวมันอ้วน มันสามารถดีดตัวได้ทุกทิศทาง มันโตเร็วมากจนต้องล่อข้าวหนึ่งครั้งก่อนจะเป็นดักแด้ หางของมันมีตะขอเล็กๆ ก็เลยไต่กับหัวได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัทิราทาตา ชื่อเล่นชื่อน้องอิงเวทค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอวงจรชีวิตของผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อจะวางไข่บนใบไม้ และก็จะกลายเป็นหนอน และก็จะกลายเป็นดักแด้ และจะกลายเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้หนูจะมานำเสนอ
ส่วนประกอบของผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อมันจะมีตาค่ะ มันสามารถมองได้ทุกทิศทุกทางค่ะ ผีเสื้อมันจะมีปากค่ะ ที่ปากมันก็จะมีงวงอยู่ค่ะ และที่ขามันจะมี3ขาค่ะ มี6ขาค่ะ แล้วมันก็จะมีหนวดค่ะ มันจะมีปีกค่ะ มี4ปีกค่ะ มีปีกบนปีกล่าง ขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมจะมานำเสนอความแตกต่างระหว่างผีเสื้อกลางวันและผีเสื้อกลางคืน ผีเสื้อกลางวันจะมีสีสันสวยงามและผีเสื้อกลางคืนจะมีสีออกน้ำตาลและขนของมันมีพิษทำให้เราคันได้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณสุริชัยครับ ชื่อเล่นชื่อน้องภูมิวันนี้ผมนำเสนอระยะการเจริญเติบโตครับ ผีเสื้อกลายเป็นไข่ 2-3 วันครับ และกลายเป็นหนอน 7-10 วัน กลายเป็นดักแด้ 5-10 วัน และกลายเป็นผีเสื้อโตเต็มวัย 5-20 วันครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนารานุภาพค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องลีพีวันนี้หนูจะมานำเสนอการทดลองเลี้ยงผีเสื้อค่ะ เราเลี้ยงหนอนจำนวน8ตัว เราได้ทดลองเลี้ยงและสังเกตทุกวัน ปรากฏว่ามันเป็นหนอนจับต้นใบรัก แล้วพอเรากลับไปเวลาผ่านไปมันก็ลอกคราบเป็นดักแด้ แต่เราไม่ได้สังเกตว่าคราบมันเป็นสีอะไร มันก็ชักใยเป็นดักแด้ตอนกลางคืนที่พวกเรากลับไป พวกเราก็ปิดประตูหมด และ ตอนหลายวันผ่านไป พวกเราสังเกตทุกเช้า เลยค่ะ และตอนกลางคืนมันก็ออกมาเป็นผีเสื้อใบรักค่ะ เรายังเห็นรอยแผลของดักแด้อยู่ค่ะ และผีเสื้อบางตัวก็ไม่เหมาะสมเหมือนตัวเล็ก2ตัวค่ะ การทดลองเลี้ยงในตู้แบบนี้ไม่ดีค่ะ อากาศและความชื้นจะเข้าได้แค่ทางตะแกรงกลางคืน ประตูก็ ไม่มีอากาศและความชื้น เพราะว่าเราปิดประตูหน้าต่างไปหมด ขอบคุณค่ะ นี่คือแครกเกอร์ Butterfly Yummy ค่ะ ที่เราช่วยกันหาสูตร เราใช้แครกเกอร์จำนวน1ชิ้นค่ะ และนมทำเป็นปีกและแยมสตรอ
เบอรี่ทำเป็นลวดลายของปีกค่ะ และช็อกโกแลตทำเป็นหนวดผีเสื้อ เยลลี่ทำเป็นตาของผีเสื้อค่ะ
ต่อไปขอเชิญรับชม เต้นประกอบเพลงหนอนผีเสื้อ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ เพลงอยู่ไหน
จุงเดือมเจียมเจียวออกมาจากไข่เจ้านั้นตัวลายดูไข่กันเนาะกับตื้อกับตื้อไปกับกับตื้อไปกับตื้อตื้อไปบนไม้ไม้อ่อนกะกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วถ้าน้องขอลายอุ้มตัว กระตึบกระตึบตึบตึบกระตึบกระตึบกระตึบตึบตึบ ตัวเดียวเดียวออกมาจากไข่น้องนอนตัวละลูกไข่กันเนาะกระตึบกระตึบไปกระตึบกระตึบไปกระตึบตึบไป ตึบไป ให้ไม้อ่อนกะกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้าน้องลายหุ้มตัว ตัวไว้กัดกิน นอนนิ่นนิ่นนานา วันแล้วคือเรียนหางนอนนอนหลับสบายดาวเล่นตาแต่ มีแก่เดือนลาหุ้มห่อ โฮมกายเวลาแล้วเนาะเจ้าแต่หอเวียงแกมกาย ลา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  ลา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  กลายเป็นผีเสื้อตัวไหล บินไปบินไปบินมา บินส่งดอกไม้นานาผีเสื้อดาวสวยจังเลยกลายเป็นผีเสื้อตัวไหล บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อดาวสวยจังเลย ใจไม่ยอมสักที ที่นานใจไม่ดี อาทิตย์คือที่ใจ ใจไฟร้อนรน ความรักไหล ฝนฤดูเราร้อน แสงสี สวยสวยอะไรที่เธอราตรี สายฟ้า เป็นสีสันเป็นบ้านหัวใจทั้งคืน อะไรที่ร้อนก็คงไม่กวนหัวใจ อะไรที่ลึก ก็คงจะจางหายไป อาทิตย์คือที่ใจ ใจไฟร้อนรน ความรักไหล ฝนฤดูเราร้อน จะไปแสงสีกับที่สวยสวยเหมือนที่เสื้อราตรี ที่สายฟ้า เป็นสีสันเป็นบ้านหัวใจทั้งคืน อาทิตย์คือที่ใจ ใจไฟร้อนรน ความรักไหล ฝนฤดูเราร้อน แสงสีกับที่สวยสวยเหมือนที่เสื้อราตรี ใจอยู่กับสายฟ้า เป็นสีสันเป็นแม่หัวใจฉันคืน แสงสีกับที่สวยสวยไม่เหมือนที่เสื้อราตรี สายฟ้าเป็นสีสันเป็นแม่หัวใจฉันคืน